สนับสนุนโดยซีมาครีม ยาริสสีดวงตราปามังกร
เออบิ๊กไม่เจอกันนานเลยสบายดีไหมวะ
สบายดีครับพี่นี่ถ้าผมไม่สบายนี่อยู่โรงพยาบาลไปแล้วพี่
ไอ้นี่ก็กวนเหมือนเดิม เอ๊ะ เห็นผู้หญิงคนนั้นไหมสเปคฉันเลย <coughs> คุณครับเราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าครับ
อ๋อใช่เลยค่ะตอนมัธยมเนี่ยหนูเรียนที่เดียวกับพี่ค่ะแล้วตอนวันกีฬาสีเนี่ยหนูยังอยู่สีเดียวกับพี่ด้วยค่ะ
จริงเหรอครับ
จริงค่ะ
โอ้โหถ้าอย่างนั้นดีเลยครับไปทานข้าวกับผมสักมื้อไหมครับ
ยินดีเลยค่ะพี่
ฮ่าเป็นไง
เออน้องที่บอกว่าอยู่สีเดียวกับพวกเรานี่น้องเป็นทีมเชียร์ลีดเดอร์ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่หรอกค่ะตอนนั้นเนี่ยหนูอยู่ทีมฟุตบอลทีมเดียวกับพวกพี่เนี่ยแหละค่ะแถมตอนนั้นเนี่ยหนูยังเป็นกองหลังด้วยนะคะ จำได้ไหมคะ
โอ้
เฮ้ย
ไอ้เบิ้ม
ใช่ค่ะหนูชื่อเบิ้มค่ะ
สมัยก่อนที่เล่นฟุตบอลแกเป็นกองหลัง
ใช่ค่ะ
ทุกวันนี้แกประตูหลัง
เออพี่คะไปทานข้าวกันดีไหมคะ
โอ้ใครใครจะไปทานกับแกเฮ้ย
ไปด้วยกันไหมคะ
บิ๊กไปเถอะไปพี่ไปเบิ้มประตูหลัง
เฮ้ย เฮ้ยไปไหนวะ เฮ้ย
สนับสนุนโดย ยาบำรุงร่างกายกลิ่นผลไม้รวมตราหมอเสง สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี
อ๋อ หมอลืมไปหมอได้ตัดลำไส้เล็กไปอีกสองฟุตด้วยนะครับ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวหมอใจเย็นๆ
ครับ
ผ่าไส้ติ่งแล้ว
ครับ
แล้วก็ตัดลำไส้ออกไปอีกสองฟุต
ครับ
ตัดเอาไปทำอะไรคะ
เอาไปทำไส้กรอกข้าวครับ
ฮะ ไม่ใช่ไส้หมูอะหมอ
หมอล้อเล่นครับ
เอาออกไปทำไมอะ
ก็ทีแรกครับเขาระบุมาว่าเป็นมะเร็งนะครับผมก็เลยผ่าออกมาดูแต่
อ้าว
มันก็ไม่ได้เป็นอะไรครับแต่ไหนๆก็ออกมาแล้วผมก็เลยตัดซะหน่อย คุณเป็นนางงามน่าจะชอบนะครับกินแล้วถ่ายเลยไม่อ้วนครับ
โอ้โหหมอคิดอะไรอยู่เนี่ยฉันไม่ได้อยากผอมตัดไส้ออกไปทำไมเอาไส้ขึ้นมา
คืนให้อยู่แล้วครับคุณเอาไปใส่กรอบโชว์โชว์ที่บ้านได้เลยนะครับ
คนบ้าเลยคะเอาไส้ไปใส่กรอบโชว์โอ้ นี่หมอฉันเป็นแผลที่ขาตรงนี้ต้องผ่าไส้ทำไมเนี่ย
ผมทราบดีครับแต่ตอนที่ผ่าเนี่ยแฟ้มมาสลับกันนิดหน่อยครับ
โอ้หมอนิดหน่อยอะไรคะไส้หายไปตั้งสองฟุตเนี่ย
โอ้ยเรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงครับทางโรงพยาบาลเนี่ยรับประกันค่ารักษาครั้งนี้ฟรีครับ
ฟรี
ครับ
โอ้ยหมอไอ้ฟรีเฟอร์นี่ไม่ได้อยากได้เลยไอ้ที่อยากได้อยากได้ไส้คืนค่ะ
โอ้โธ่ก็ผมบอกคุณแล้วไงครับว่าคุณได้ไส้คืนแน่นอนครับ
เข้าใจแต่ว่าเอาคืนใส่ท้องไม่ใช่คืนใส่ถุงหมอ โอ้
ถ้าอย่างนั้น คุณต้องนัดผมอีกทีนะครับตอนนี้เอาไส้กลับไปแช่ที่บ้านก่อน
อ้าว เอาเอาไปแช่ได้ไงเดี๋ยวคนที่บ้านเปิดมาไปลวกจิ้มกินได้ไงอะหมอ
พยาบาล
อะ
ผ่าเลยใช่ไหมคะ
เออไม่
ผ่าอะไรอีกอะฮะ
ไม่ต้องผ่าครับเออคุณพยาบาลครับเดี๋ยวทำเรื่องเช็คเอาท์ให้เขาด้วยนะครับ
อ๋อ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวดิฉันทำเรื่องเช็คเอาท์ให้นะคะ
เออ
เออถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวนะครับ
หมอหมอคะเดี๋ยวค่ะหมอ
ครับ
คือแบบแก้วยังไม่อยาก check out ขอ check in ต่อได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับมีผู้ป่วยรอที่จะใช้ห้องนี้ต่อครับ
เออแต่แก้วยังไม่อยากกลับตอนนี้ค่ะขออยู่ต่อนะหมอนะ
ไม่ได้ครับกฎต้องเป็นกฎนะครับคุณต้องออกตอนนี้เลยครับ
เออ เอาสิหมอถ้าเกิดว่าไม่ให้แก้วอยู่นะเดี๋ยวแก้วจะไปแจ้งตำรวจจะบอกว่าหมอเนี่ยนะผ่าตัดผิดพลาดผ่าทั้งไส้ติ่งผ่าทั้งลำไส้เล็กออกไปเอาไงติดคุกตลอดชีวิตโดยยื่นใบประกอบการไปฟ้องเลยดีกว่าฟ้องเลยฟ้องเลย
เอ้ย เอ้ย ไม่ไม่ไม่นะครับ ไม่ไม่ไม่ครับไม่ไม่ไม่อย่าครับ อย่าทำกับหมออย่างนี้นะครับอย่าอย่าครับ
เอาไงให้อยู่ไหม ตัดสินใจไปแล้วนะไปนะไปนะ
เอออย่าอย่าอย่าครับอย่าครับเออหมออยากรู้นะครับว่าทำไมคุณถึงอยากอยู่ที่เนี่ยนะครับ
เออ คือ ที่แก้วอยากอยู่ที่นี่ต่อเพราะว่าถ้าแก้วออกไปเนี่ย เดี๋ยวคุณอิงออนก็ต้องพาแก้วไปหาคุณพินิจ ไม่เอาอ่ะแก้วยังไม่อยากเป็นเมียใครอ่ะตอนนี้แก้วยังไม่พร้อมที่จะมีผัวเป็นตัวเป็นตนค่ะหมอ
อืมเรื่องเป็นอย่างนี้นี่เอง
ค่ะ
คุณพินิจเนี่ยเขาชอบผู้หญิงโสดนะครับ แต่ถ้าคุณมีสามีแล้วเนี่ยคุณน่าจะปลอดภัยนะครับ งั้นเดี๋ยวหมอจะ มอบความเป็นสามีให้แก่คุณ
เฮ้ย หมอ หมอจะบอกว่าเป็นสามีให้จะบ้าเหรอคะฉันเป็นผู้หญิงนะคะจะจะยอมได้ยังไง ไม่ได้
เออเออแค่ในนามนะครับ
ฮะ
แค่ในนาม
อ๋อแค่ในนามเหรอคะ
ครับผม
นี่คุณหมอจะช่วยแก้วเหรอ
ใช่ครับ
ขอบคุณนะคะหมอ
เอ่อถ้าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวหมอจะไปเรียกนายอำเภอมาจดทะเบียนสมรสที่นี่เลยนะครับ
เรียกนายอำเภอมาเลย
ครับผม
โอ้นี่เราชวนกันง่ายเหมือนไปกินข้าวมันไก่หน้าปากซอยเลยนะคะ หมอช่วยแก้ว
ครับ
จดทะเบียน
ครับ
ขอบคุณมากนะคะหมอ
งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วหมอขอตัวนะครับ
ขอบคุณนะคะหมอ
ครับ
เฮ้ย รอดแล้ว
หนึ่งงาม งามนักเลย น้อยคิดจะมาแย่งหัวใจไปจากฉัน ข้ามสุดฉันไปก่อนเถอะไม่มีทางเสีย
เฮ้ย รอดแล้วเฮ้ยไม่ต้องแต่งงาน
ใครมายืนบ่นอะไรแถวนี้วะ
อุ๊ย เออ มาทำไมเนี่ยฮะแกแกไม่ต้องมารับฉันเลยนะหมอเขาบอกแล้วว่าให้ฉันอยู่ต่อ
นี่ใครบอกแค่ว่าจะได้กลับบ้านอ่ะฮะแค่จะย้ายห้องเท่านั้นเองจากห้องนี้ไปอยู่ห้อง วี ไอ พี สีชมพูชมพู
เฮ้ย ไม่เอานะจะไม่ไป
ฮะ
เฮ้ย ไปจับตัวมัน
ไม่นะจะไม่ไปอย่าเข้ามาจะไม่ไปนะ
หุบปากไปจับตัวมัน
ครับผม
อย่าเข้ามาอย่าฉันไม่อยากไปฉันไม่อยากไป
เขาบอกไอ้หุบปากไงไปจับตัวมันมา
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหุบปากได้ยังไงถีบมาปักปักปักอย่างเงี้ย
ไม่ได้เลื่อนเลย
จัดการเลยครับ
ฉันเอง
ครับ
บอกให้หุบปาก
ฮะอย่า
อะไร อะไรเฮ้ย อะไร
สลบแล้ว
สลบอะไร
สลบเลย
จะรีบไปไหนขึ้นมาก่อนมันต้องโดนอะไรสักอย่างมันถึงจะสลบได้
สลบเลยก็ได้
ได้
สลบเลย
ต้องโดน
เออเออ เออ
เฮ้ย นี่
โอ้โหนี่ แอแห่ของมันเนี่ยหนักกว่ากูอีก ตายสลบแล้ว
สลบแล้วอ่ะ อ่าเรียบร้อยใช่ไหม
แบกไปได้เลย
ดีมากเลยอ่ะ
จัดการ
อืม
สลบอยู่ ไอ้เดี๋ยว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 ก่อน
อะไร
จะบ้าแล้ว
ยังไง
ลงไปทางนี้ได้ยังไงเรา
ยังไง
คนอยู่ทั้งโรงพยาบาลเดี๋ยวเห็นหมด
เอาแล้วออกไหนยังไง
ออกทางระเบียงนี้มาทางบันไดหนีไฟ
แล้วชั้นไหนเนี่ยที่
นี่เราอยู่ชั้นยี่สิบแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว ไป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  ไปพ่อโห
ขอโทษ
เด้ เรียบร้อยเงินทั้งนั้น
คุณ ขอบใจคุณมากนะ
ทำไมพูดดีๆไม่ได้มันถึงเกิบใจ
มันเป็นปัญหาของฉันเองทำไม เนี่ยฉันจะมาบอกว่าขอบใจคุณมากนะที่ช่วยกำจัดอีนางงามออกจากคุณชายไปได้ซะ
นี่คุณผมเนี่ยไม่ได้มาช่วยอะไรคุณหรอกนะคือที่ผมทำเนี่ยผมทำด้วยความเต็มใจของผมผมเนี่ยต้องขอบคุณคุณมากที่เปิดโอกาสให้ผมจัดการกับมัน
ไม่เป็นไร ไม่ต้องจับมือฉันไม่ใช่เป็นญาติอะไรคุณนะคะ
เดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวเจอกัน
ทีเนี้ยไม่มีใครอยู่แล้วห้องนี้ก็เป็นของเรา เป็นไงล่ะเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับฉัน จำไว้อย่ามาเล่นกับฉันฉันคือมาลาตี เอออุ้ย มามามาทำไมไม่ให้บอก
เล่นละครเล่นอะไรอย่ารู้มากแหมหันไปกล้องนู้นหันไปกล้องนี้แหมรู้มากอย่างแล้วเกรงใจพ่อโตมั่งเขานั่งสวิตอยู่
พอโตไปเขาไปสบายแล้ว
เหรอ
ค่ะ
แล้วใครสวิตอยู่วะ
คนใหม่
เอากล้องเดียวพอ
กล้องเดียว
ไปก่อนแล้วกู
เป็นไงล่ะ ฉันบอกแล้ว ว่าคุณชายต้องเป็นของฉันคนเดียว โอ้เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับฉัน
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด สนับสนุนโดย ลูกชิ้นหมูโฮเด้ง
ว้าย โอ้โหตายถอดหัวแขวนไว้ด้วยโอ้โห โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวท่านคะตกใจ
ว้า
ตกใจอะไร
ตกใจอะไรอ่ะนึกว่านอนกับตุ๊กแก โอ้
สุนันเองค่ะสุนัน
สุนันโอ้ยทำไมโอ้ยจะเกือบช็อกหัวใจจะวาย
โอ้ย
โอ้
จะต้องตกใจทำไมอ่ะ
ไม่ตกใจได้ยังไง
ท่านคะ
ว้ายอีกตัวแล้ว
นี่ท่านคะจะโวยวายทำไมล่ะคะยังไม่ทันเช้าเลยค่ะ
จะไม่ให้โวยวายได้ไงโอ้โหเหมือนนอนอยู่กับซากศพ
อ้าวนี่
ท่านเมื่อคืนไม่เห็นร้องโวยวายแบบนี้เลย
เมื่อคืนนี้ฉันมันหน้ามืดตามัวหรือว่ากินตะกิล่าเข้าไปหลายขวดก็ไม่รู้โอ้
นี่ท่านคะจะโวยวายทำไมล่ะคะนี่มาเสียงดังโวยวายโอ้โหนี่
ก็นี่อย่างกับคนตายมานอนอยู่ด้วยกันเนี่ย
นี่ท่านพูดได้ยังไงคนตาย
เออ
ฮะนี่ไม่ใช่ผีนะคะนี่ลูกสาวฉันค่ะ
สุนันสุนันค่ะ
ถ้าคนตายจะมานอนกับท่านได้ยังไงล่ะคะ
ก็ไม่รู้ตอนแรก
อืม
เออ
มายังไม่ตาย
เออท่าน
อะไร
ถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ
เออ
เออคนเราเวลาตายเข้าไปไหนคะ
เอ้ามาถามอย่างนี้ได้ไงคนเราตายเขาจะไปไว้วัดสิจะไปไว้ไหนอะจะดองไว้กินหรือไง
อ๋อคนตายเอาไปวัดเอ้า
เออ
ไปวัดแล้วไปไหนต่อคะ
เขาก็เอาไปสวดเจ็ดวันแปดวันเก้าวันกันแล้วแต่เจ้าภาพ
อืม
เออ
สวดเสร็จแล้วเอาแล้วสวดเสร็จแล้วเอาไปไหนคะ
ออกพอเช้าเนี่ยเขาก็เก็บกระดูกไปลอยอังคารเมื่อวันจันทร์วันพุธไม่ว่าง
อ้าวแล้วเสาร์อาทิตย์ล่ะคะ
เสาร์อาทิตย์กิจราชการ
อ๋อลอยอังคารอ้าวพอลอยอังคารแล้วไปไหนต่อคะ
วิญญาณก็ถ้าทำดีก็ขึ้นสวรรค์ทำชั่วก็ตกนรก
อ๋อทำตกนรกขึ้นสวรรค์เอ๊ะแล้วบนสวรรค์มีอะไรคะ
ก็มีนางฟ้าไง
อ๋อ ใช่ใช่บนสวรรค์มีนางฟ้ามีแล้วมีอะไรอีกคะ
เทวดา
อุ้ยเทวดาก็มีนะ
อ่า
เอามีเทวดาแล้วมีอะไรอีกคะ
มีพระอินทร์
อ๋อพระอินทร์อ๋อพระอินทร์ที่เลยรังสิตไปหน่อยใช่ไหมคะ
ไอ้นั่นบางปะอิน
แม่ก็ถามดีสิ
อ๋อพระอินทร์นะนะ
อ่า
องค์เขียวๆใช่ป่ะ
อ่า
อ๋อมีพระอินทร์แล้วมีอะไรอีกคะ
มีพระนารายณ์
อู้มีพระนารายณ์แล้วมีมีอะไรอีกคะ
อ่า
มีสนามมวย
อุ้ยตายบนสวรรค์มีสนามมวยด้วยเขาเอาสนามมวยไว้ทำอะไรคะ
อ่า ก็ไม่ชกกันไง
โอ้ไว้ชกกันอ้าวแล้วใครชกกับใครคะ
ฉันกับแกนี่แหละ
อ่า
ก็ฉันไม่เคยตายอ่ะเออจะมาถาม
อ๋อเออ ใช่สินะถ้าไม่เคยตายมาถามถ้าไม่ถูกหรอกค่ะ
เออ
อย่างนั้นถามคนเคยตายดีกว่า
เออ
ลูกแม่ตอนหนูตายหนูไปไหนคะ
ไปนรกนะ แม่มาถามอะไรหนูแบบนี้เนี่ย ยังไม่ตาย
เออท่านนอน
นี่นี่นี่วัดแต่วัดนี่คุณท่านอย่างน้อยๆเนี่ยต่อไปเนี่ยฉันต้องเป็นอนุนะ
พูดอย่างเดียวก็ได้ไม่ต้องสะกิดหรอก
ทำไมล่ะคะนี่ให้ลูกสาวฉันเป็นอนุนาดีแล้วค่ะ
ทำไม
และฉันน่ะขอเป็นสาวรีค่ะ และได้รวมก็จะได้รวมกันนะคะอนุสาวรีย์ฉันตอนฉันชอบตอนที่รถมาวนเล่น
เธอไม่เวียนหัวเหรอ
ไม่เวียนหัวแล้วค่ะ
นี่นี่คุณท่านอนุ
อยากสะกิดด้วยไหม
อนุ อนุไม่เอาอนุธรรมดานะคุณท่าน
อารมณ์อะไร
ดิฉันเนี่ยต้องเป็นอนุใหญ่นะ
อ้าวแกจะไปใหญ่
เพราะฉันมาก่อนฉันมาก่อนนะแม่
ใครมาก่อน
ฉันมาก่อน
นี่แกนะมาก่อนฉันแค่ห้านาทีเองนะส่วนของแกนะแค่สองนาทีที่เหลือนะของฉันยันเช้าเลยนะ
โอ้ยพูดแล้วจะอ้วกแหม
มันเป็นยังไงบ้างเมื่อคืนลีลาคุณท่านเนี่ย
นี่ คุณท่านคะคุณท่านน่ะเห็นอย่างเงี้ยอุ้ยอายุเยอะๆเงี้ยลีลาแผ่วพราวชนะ แหมเมื่อคืนพอลูกแล้วมาฉันพอลูกแล้วมาฉันอุ้ยมีสลับพันปลาด้วย อุ้ยแล้วท่านเนี่ยอุ้ยไม่รู้เอาเรี่ยวแรงมาจากไหนแล้วเมื่อคืนเนี่ยแหมพอนั่นชมลูกสาวฉันใหญ่เลย แหมพอพอลูกสาวฉันวิ่งหนี
พอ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 
หนู พอลูกสาวฉัน
โอ้โห
หนู
นี่เธออยู่เฉยได้ไหม ฉันอะพอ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 แล้วเนี่ยเธอสองคนนี่นะไปพาตัวนางแก้วมาให้ได้
อะไรอ่ะก็นางแก้วนางแก้วแล้ว
แหม
ถ้าไม่ได้
หนู
ถ้าไม่ได้เธอสองคนจะไม่ได้สักตังค์แดงเดียว
แหมนี่ท่าน
พอ
ไม่ห่วงอะไรนางแก้ว
เหมือน เหมือนไอ้เล่นเกมไอ้ตัวไดโว่ที่มันปีนแบบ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 
นี่ แกทำอะไรเนี่ยฮะ
พอแล้ว
นี่ฉันมั่งเลยนี่
เสียเวลา
เอ้ยเดี๋ยว
คุณท่านคะ
คุณท่านเรามาเสียเวลาดีกว่าแล้วมาสนุกกันต่อเนาะ
ค่ะ
โอ้ยพอพอพอฉันตาสว่างแล้วถ้าแกสองคนพานางแก้วมาไม่ได้แกสองคนก็จะไม่ได้สักตังค์แดงเดียว
อ้าว
ไม่ต้องคิดมากแล้วครับคุณท่าน
อ้าว เอ็ง
เพราะยังไงก็แล้วแต่คุณท่านจะต้องมอบรางวัลชิ้นโตให้กับผมแน่นอน
เอ็งเข้ามาได้ไงไอ้ป้องเหน่ง
เฮ้ย ชื่อไกล
ไอ้ไก่เหน่ง
ผมทำไมจะเข้าไปได้เพราะว่าบ้านท่านเนี่ยไม่ได้ล็อกประตูอย่าว่าแต่ผมเลยครับบ่าวไพร่ในบ้านท่านเข้าออกห้องท่านเนี่ยทั้งคืน
ทำไม เฮ้ยอย่างนั้นเขาก็เห็นหมดแล้วสิ
เห็นหมดครับเห็นกันทั้งหมู่บ้านแล้วครับ
ตายตาย
แล้วคลิปวิดีโอผมก็ถ่ายไว้เรียบร้อย
ฮะ
ท่านมีอะไรกับพี่สาวท่านมีอะไรกับแม่ผม
แล้วก็ปล่อยให้งั้นแหละ
ผมถ่ายไว้เรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้ถ้าท่านไม่จ่ายเงินผมแล้วก็ ซีดีชุดนี้ได้วางแผงที่สะพานเหล็กแน่นอน
ลูกจ๋า นี่ลูกซีดีชุดนี้แม่ขอแล้วกันนะลูกนะ
จะขอทำไมแม่จะแบล็กเมย์
โถหนูแบล็กเมย์มันน่ะแต่อย่าลืมดิมีรูปกูติดไปด้วย ไอ้ลูกเวนไปถ่ายทำไม
นี่ว่าว่านางแก้วได้ป่ะ
นี่เออที่แกว่าน่ะหมายถึงอะไรอ่ะ
หมายถึงว่าผมจับตัวนางแก้วมาเรียบร้อยแล้วครับ
นี่แกได้ตัวนางแก้วมาแล้วเหรอ
ถูกต้องครับ
งั้นรีบพาเข้ามาเลย
เฮ้ยไอ้ดำเอาเข้ามาเว้ย ทางโน้นทางโน้น
อุ้ยได้มาแล้ว
ให้ท่านได้เห็นกับตา นี่ทำไมพามันมาต้องเอารองเท้ามาด้วยวะ
โอ้ยเล็บแดงด้วย
ใช่ไหมล่ะครับท่าน
โอ้ย ฝันของข้าเป็นจริงแล้ว แล้วรถเข็นอยู่ไหนอะ
ไม่ใช่รายการไตรภพฝันที่เป็นจริง
ฝันที่เป็นจริงของข้าแล้ว อ้าว สวัสดี
สวัสดีครับ
แล้วมึงจะอยู่กันทำไมเนี่ย ไปไหนก็ไป
ขออยู่ที่ไหนครับ ตามสบายนะครับเจ้านาย เราขอดูเงียบๆไม่วุ่นวายนะครับผม
เออ เงียบๆแล้วกันครับ เฮ้ย เงียบก็ไม่ได้ เฮ้ยจะไปไหนก็ไปเลยไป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 
ออกไปข้างนอก
เออ
ออกไปข้างนอก
ออกไปข้างนอก
ข้างนอกเพิ่งไล่เขามาข้างใน
ยังไงก็ออกไปเถอะออกไป
เออท่านคะกลัวพวกเราเห็นใช่ไหมล่ะ
เออ
เอ้าถ้ากลัวพวกเราเห็นก็ปิดตาสิคะก็ไม่เห็นแล้วค่ะ
โอ้ทำไมโง่ซะตั้งนาน เฮ้ย จะบ้าแล้วไม่ได้ปิดตาก็ไม่ได้ไป
โอเคโอเคพวกผมไม่อยู่แต่ขอตั้งกล้องไว้แล้วกัน
แล้วเปิดไปด้วยเออ
โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับผมไปก่อนนะครับ
ไป
มีความสุขให้เต็มที่นะครับท่าน
เออ